ครับช่วงเวลาต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะทำพิธีอโหสิกรรม แล้วก็ หลังจากอโหสิกรรมแล้วเราก็จะให้พร นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการให้ทาน ในการให้อโหสิกรรมก็เป็นอภัยทานนะครับเราก็จะให้พรหลังจากนั้นรวมทั้งที่ท่านที่ได้เอาจตุปัจจัยแล้วก็เอา น้ำดื่มเครื่องสังฆทานต่างๆมาถวายก็จะให้พรไปในคราวเดียวกันนะครับ ทีนี้ทำไมถึงต้องอโหสิกรรม จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย การที่เรามาเกิดมาเจอกันมาเกี่ยวข้องมาเกี่ยวเนื่องมาพบ กันเนี่ยมันก็ต้องคงมีกรรมร่วมกันมา ทีนี้ไอ้การมีการเรื่องในการมีกรรมระหว่างกันเนี่ยมันก็มีหนึ่ง ก็คือ ชวนกันไปทำกรรมดี ชวนกันไปทำกรรมดีร่วมทำกรรมดีเช่นทำกฐินด้วยกันทำพระป่าด้วยกันไปสร้างวัดวาอารามด้วยกัน ก็มีผลให้มาเจริญด้วยกัน ถ้าใครจำได้ว่าสมัย ชาติชัยชุนหวัน เป็นยุคเศรษฐกิจฟองสบู่ ตอนนั้น ขายที่ขายทางกันร่ำรวยกันเป็นทิวแถว ถ้าใครจำได้นะครับลืมตาอ้าปากกันโอ้โหสนุกสนาน แต่ก็เป็นเพียงบางคนเท่านั้นที่ร่ำรวยในยุคนั้น ไม่ได้แปลว่าทุกคนร่ำรวยเหมือนกันหมดนะครับ ก็เป็นนั้นว่าถึงสมัยนั้นเนี่ย บางคนร่ำรวยขายที่กันไปขายที่กันมาขายหน้าเราไปขายหน้าเรามาปรากฏว่า เราได้แต่ ขายไปขายมาขายไปขายมาแต่ไม่เห็นเราได้อะไรบ้างเลย ก็เพราะว่าเรา ยุคที่คนเหล่านั้นมารวยเขาเคยทำบุญร่วมกัน และเข้ามาเจริญในยุคเดียวกัน จำตอน กรณี IMF ได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยหลวงตาบัวทำพระป่าช่วยชาติ และชักชวนให้คนไทยในประเทศไทยเนี่ยช่วยกันทำบุญร่วมกันทำบุญถวายทองคำถวายเงินทอง หลายๆคนทำ หลายๆคนไม่ทำ ไอ้ถามคนที่ไม่ทำบอกว่าทำไมถึงไม่ทำเอ้ยเงินแค่นี้ไปช่วยอะไรได้เสียหายตั้งเยอะแยะใช่ไหม ฉะนั้น เมื่อใดก็ตามถึงรอบที่คนเหล่านี้เขาจะมาเสวยผล ไอ้พวกชาวบุญกับหลวงตาบัวในยุคนั้นก็จะมาร่ำรวยซื้อที่ซื้อทางมานะครับมีเหตุให้ได้เงินได้ทองมากมายก่ายกอง ส่วนไอ้พวกที่ไม่ได้ร่วมทำเป็นไง รวยคนเขารวย ผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาทำไมกูไม่เห็นได้อะไรกับเขาก็เพราะเราไม่ได้ร่วมด้วยไง นะครับรอบใครรอบมัน ทำบุญร่วมกันก็เป็นเหตุให้เจริญด้วยกัน ทำความชั่วร่วมกันก็เป็นเหตุให้ไปซวยด้วยกันไปตายด้วยกันมีไหมไปเครื่องบินตกตายมีไหมไปเรือจมด้วยกันมีไหม หรือไปถูกเนี่ยนะแก๊สระเบิดไฟคลอกตายพร้อมๆกันมีไหม ท่านทั้งหลายครับนี่ทำกรรมร่วมกันก็ไปตายด้วยกันไปซวยกรรมชั่วนะทำร่วมกันก็ไปซวยด้วยกัน ทำดีร่วมกันเจริญด้วยกันทำชั่วร่วมกันก็ซวยด้วยกัน ว้าว ท่านทั้งหลาย เสียดายเมื่อก่อนที่หลวงพี่เป็นฆราวาสอยู่ตอนที่เป็นนักศึกษาอยู่ถ้าหลวงพี่รู้แล้วมั่นใจอย่างนี้นะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เมื่อ20กว่า30ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรียนจุฬาอยู่ กูจะไปชวนให้หมดเลยพวกไหนพวก นางนพมาศพวกเชียร์ลีดเดอร์ชวนทำบุญให้หมดเลย <laughs> อ้าวก็ในเมื่อทำบุญร่วมกันสุดท้ายก็ต้องมามีความสุขร่วมกันอ๋อ แต่ตอนนั้นกูไม่รู้กูไม่ได้คิดอย่างนี้นี่กูคิดจะลุยอย่างเดียว <laughs> นั่นทั้งหลายครับตอนนั้นมันโง่ไงแต่ก่อนคนเรายังโง่เนี่ยนะครับไม่มีบ้านเรือนที่อาศัยว่าไปเอาละ ทำบุญร่วมกันเจริญด้วยกันทำชั่วร่วมกันก็ซวยด้วยกัน ทำดีและชั่วระหว่างกันล่ะ เวลาความดีที่ทำไว้มันให้ผลก็เกิดความเมตตาเกื้อกูล นะครับสงเคราะห์ซึ่งกันและกันฉะนั้นเวลาเราเจอคนที่มีบุญมีความดีที่ทำกันก็เกิดการเมตตาสงเคราะห์เอื้อเฟื้อกัน ไอ้ตอนนั้นคงไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายเพราะว่าเป็นส่วนที่เราชอบอยู่แล้วเป็นส่วนความดี ถ้าทำกรรมชั่วระหว่างกันล่ะฆ่าฟันเบียดเบียนกันมาล่ะ เราจึงมีบทบาทอยู่สองบทบาท บทบาทที่หนึ่งคือเป็นลูกหนี้อีกบทบาทลูกหนึ่งก็คือเจ้าหนี้ นะฮะท่านทั้งหลายครับที่เรากลัวคือตอนตรงที่เราเป็นลูกหนี้กลัวเจ้าหนี้เขาจะเอาคืนเพราะว่าเราไปซัดเขาไว้เยอะกลัวว่ากูมีหวังซวยแน่เลยงานนี้เห็นไหม ฉะนั้นไอ้ที่กลัวกลัวตรงที่เราเป็นลูกหนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ ปัญหาก็ยังมีอยู่ว่าการที่เป็นลูกหนี้แล้วจะไปขอให้เจ้าหนี้เขาลดโทษให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันขึ้นกับเขาไม่ได้ขึ้นกับเราเขาเป็นเจ้าหนี้เราเขามีสิทธิ์ที่จะยกหนี้หรือไม่ยกหนี้ให้แก่เราถูกต้องไหม ฉะนั้นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยสอนเวลาสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแก้กรรมเนี่ยสอนให้ไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรว่าถ้าเกิดเราไปทำการเบียดเบียนเขาไว้ทำให้เขาเป็นทุกข์เป็นร้อนเดือดร้อนต่างๆเนี่ยเราสำนึกแล้วนะเสียใจนะขอเถอะให้อโหสิกรรมฉันเถอะเห็นไหมทำบุญทำทานสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อให้เขามีเมตตาให้อโหสิกรรมแก่เรา นั่นก็คือในฐานะที่เราเป็นลูกหนี้ แต่ท่านทั้งหลายครับมองมุมกลับ เราก็เป็นเจ้าหนี้ชาวบ้านเหมือนกัน คนอื่นอาจจะทำเราไว้แล้วเราเป็นเจ้าหนี้ แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเอาคืนได้ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นลูกหนี้เราปัจจุบันนี้คือพ่อเราแม่เราผัวเราเมียเราลูกเราคนที่เรารัก และถ้ากรรมนั้นถึงเวลาให้ผลเราอาจจะกลายเป็นคนที่อำมหิตที่สุดกับคนที่เรารัก คุณไม่สังเกตเหรอในข่าวในประเทศเราเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ย เราได้ยินข่าวเรื่องคนรักกันทำร้ายกันเยอะแยะ สามีฆ่าภรรยาภรรยาฆ่าสามีลูกฆ่าพ่อแม่พ่อแม่ฆ่าลูกเยอะแยะไปหมดจริงไหม ถ้าเราเจอคนเหล่านั้นก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นสักเดือนสองเดือนแล้วถามว่าคุณเคยคิดไหมที่จะเอาปืนไปยิงสามีคุณคุณเคยไหมที่จะเอามีดไปปาดคอภรรยาคุณคุณเคยคิดไหมที่จะเอายาฆ่าหญ้าไปให้ลูกคุณกิน เขาจะตอบเราเหมือนที่ เราจะตอบว่าไม่เคยคิดไม่เคยคิดบ้าๆบอๆอย่างนั้นฉันไม่เคยคิดเรื่องอะไรพูดจาน่าเกลียด แต่ทำไมเขาถึงทำล่ะ ผลย่อมเกิดจากเหตุและปัจจัย เหตุอาจจะเมาเหล้ามาขาดสติทะเลาะกันแต่ปัจจัยคือถ้าคนเหล่านั้นที่เรารักอยู่ในวันนี้แต่เขาเคยทำร้ายเบียดเบียนเราไว้แล้วมันถึงรอบที่เราจะต้องไปเอาคืน เราอาจจะกลายเป็นคนที่อำมหิตที่สุดกับคนที่เรารัก ดังนั้น มองในแง่นี้เพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารัก จากใครจากเรา หลวงพี่จึงคิดว่า ในส่วนที่เราเป็นเจ้าหนี้เรามีสิทธิ์ยกเลิกหนี้เป็นสิทธิของใครสิทธิของเราเราไม่ต้องไปง้อใครแต่เราเป็นผู้เริ่มต้นได้ก่อน ที่เราจะขอให้คนอื่นให้อโหสิกรรมเราเราเคยให้อโหสิกรรมใครแล้วบ้าง ฉะนั้นวันนี้มาทำบุญใหญ่กันไหมด้วยการประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน ถ้าท่านพร้อม หลวงพี่จะทำหน้าที่ชุมนุมเทวดา ขอให้เรากำหนดใจว่าใครก็ตามเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้มีพระคุณของเรา บัดนี้เรามีจิตเป็นมหากุศลที่จะให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน จึงขอเชิญให้ท่านทั้งหลาย มาร่วม เป็นสักขีพยาน ร่วมโมทนา และหากท่านมีจิตเป็นมหากุศลจะร่วมอโหสิกรรมไปพร้อมๆกับเราก็ขอเชิญด้วย ตกลงจะเอาไหมเนี่ย โอเคไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ท่านทั้งหลายครับฉะนั้นหลวงพี่ขอใช้โอกาสนี้ในการเชิญชวนให้พวกเราทำบุญใหญ่ด้วยการประกาศอโหสิกรรมเป็นอภัยทาน ท่านพร้อมก็ขอให้สาธุการขึ้นพร้อมกัน1 2 3ท่านทั้งหลายครับเมื่อท่านพร้อม เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจนิดหนึ่ง รู้สึกมีแรงต่อต้าน มีใครบางคนไหมที่ทำใจไม่ได้กับคนบางคนเพราะมันเคยทำเราไว้เจ็บแสบ คนอื่นฉันให้ได้หมดอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่ไส้เดือนที่ไหนฉันให้ได้หมดแต่สำหรับคนบางคนฉันให้ไม่ได้มันทำใจไม่ได้ เอางี้แล้วกันอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ เราจะให้หมดเลยอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่ไส้เดือนกิ้งกือที่ไหนให้หมดแต่อนุญาตให้ท่านใส่วงเล็บไว้ยกเว้นอีคนนั้นกับไอคนนั้นกูไม่ให้โอเค แต่ก็เตือนว่า action ย่อมมี reaction ในเมื่อท่านให้อโหสิกรรมแบบมีเงื่อนไข วันหน้าคนอื่นประกาศอโหสิกรรมหมดเขาก็ให้หมดอินพรหมยมยักษ์หมูหมากาไก่เส้นเดือนกิ้งกือที่ไหนเขาก็ให้หมดแต่เขาก็มีวงเล็บเหมือนกัน ในเมื่อท่านมีวงเล็บได้เขาก็ต้องมีวงเล็บได้แล้วคุณว่าชื่อใครจะไปอยู่ในวงเล็บของเขา เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นชื่อเรา ฉะนั้นถ้าท่านพร้อม ตัดสินใจเองนะครับจะมีวงเล็บไม่มีวงเล็บ นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านหลวงพี่จะทำหน้าที่ชุมนุมเทวดา ขอให้เรากำหนดใจว่าใครก็ตามเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้มีพระคุณ นะครับเคยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรามากี่ภพกี่ชาติบัดนี้เรามีจิตเป็นมหากุศลที่จะให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทาน จึงขอเชิญท่านทั้งหลาย ให้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมโมทนาและหากท่านมีจิตเป็นมหากุศลจะอโหสิกรรมไปพร้อมๆกับเราก็ขอเชิญด้วย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจนะครับ ใครลองซื้อไปเลย ไม่เป็นไรเอาจากนี่ก็ได้ ท่านหลวงพี่มีตัวสำรองเยอะอยู่ มา โอเค ท่านพร้อมนะครับหลวงพี่ชุมนุมเทวดาก่อนนะครับตั้งใจนะครับ งานนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมีผลมากหรือผลน้อยอยู่ที่ใจของคุณถ้าคุณเทใจร้อยคุณก็ได้ร้อย ตั้งใจให้ดี สักเค กาเมจารุเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหาวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ขอเชิญพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเราท่านทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้รวมทั้งท่านผู้ติดตามรายการทางบ้าน ก็ขอให้มาณที่ทั้งหมด จงมาณที่นี้หมดจงมาทั้งหมดจงมาทั้งหมดเมื่อมาถึงขอพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ช่วยเปิดทางด้วยครับขอท่านท้าวพญายมราชมาดูแลความเรียบร้อยอย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวางขอท่านท้าวเวสสุวรรณมาดูแลความเรียบร้อยด้วยครับเมื่อมาถึงแล้วที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนที่เป็นคนแล้วขอเป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนที่เป็นคนแล้วขอเป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาอาตมาขอแผ่ความดีให้อาตมาขอแผ่ความดีให้อาตมาขอแผ่ความดีให้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดภาษาไทยขอพูดภาษาไทยขอพูดภาษาไทยขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้สมทานศีลห้าได้ขอให้สมทานศีลห้าได้ขอให้สมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ทำกรรมชั่วอยู่ท่านจึงสมทานศีลห้าได้ขอท่านทั้งหลายจงสมทานศีลห้าว่าตามอาตมาของพวกเราด้วยนะครับเพื่อโน้มน้าวให้สรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้สมทานศีลห้าไปพร้อมๆกับพวกเราขอพวกเราว่าตาม พุทโธ ธัมโม สังโฆ ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์ ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา บัดนี้ข้าพเจ้า ตั้งใจรักษาศีลแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้า คือผู้มีศีล ข้าพเจ้าผู้มีศีล ละอาย ต่อการทำความชั่ว กลัว ต่อผลของบาปกรรม ข้าพเจ้าผู้มีศีล มีหิริโอตตัปปะ มีกายเป็นมนุษย์ มีใจเป็นเทวดา เป็นมนุษย์สาเทโว เข้าถึงความเป็นสหาย กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย ขอพระคุณเจ้า จำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา รักษาศีลห้า และหิริโอตตัปปะ ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกาศสัจจวาจา ให้อโหสิกรรม เป็นอภัยทาน ขอเชิญท่านทั้งหลาย มาร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมโมทนา และร่วมให้อโหสิกรรม ไปพร้อมๆกับข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้เทอญ ครับขอพวกเราแสดงความเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการว่านโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกันนะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศให้อโหสิกรรม เดี๋ยวก่อน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล พระสยามเทวาธิราช และคณะ ทุกๆพระองค์ ขอจงโปรดเมตตากรุณา เสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการให้อโหสิกรรม แก่กันและกัน และแก่ผู้เคยล่วงเกิน ต่อข้าพระพุทธเจ้ามาแล้ว ทั้งหลายทั้งปวง ในทุกกับทุกกัน ทุกอสงไขย จนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา ขอประกาศให้อโหสิกรรม แก่ตัวข้าพเจ้าเอง ตลอดจนถึง พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา บุตรธิดา ภริยาสามี ลูกหลานเหลนทั้งหลาย ญาติมิตรสหายทั้งหลาย หมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลาย คู่แข่งคู่ค้า คู่รักคู่แค้น คู่บุญคู่กรรมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ตลอดจนพรหมเทพเทวดา มนุษย์ สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านทุกพระองค์ ที่เคยเข่นฆ่า ทำร้ายรังแก ปล้นจี้ลักขโมย เบียดบังยักยอก ข่มขืน ผิดประเวณี โกหกหลอกลวง ต้มตุ๋น คดโกง ตระบัดสัตว์ หักหลัง ทรยศ อกตัญญู เสียดสีด่าว่า บังคับฝืนใจ ให้กินเหล้าเมายา ทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเอง หรือแม้ในบุคคล และสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหน ไม่ว่าชาตินี้ภพนี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตาม ในทุกกับทุกกัน ทุกอสงไขย เจตนาหรือไม่เจตนา ต่อหน้าลับหลัง รู้ไม่รู้ อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกกายก็ดี ทุกใจก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม และให้อโหสิกรรม แก่ท่านทั้งหลายทั้งปวง จนหมดสิ้น ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน การอาฆาตพยาบาท สาปแช่ง จองเวรจองกรรมใดๆ ที่ข้าพระเจ้าได้เคยประกาศไว้ หรือผูกใจเก็บไว้ ในชาตินี้ภพนี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าให้อโหสิกรรม ยกเลิก ให้เป็นโมฆะทั้งสิ้น เพื่อให้หมดเวรสิ้นเพื่อให้หมดเวรสิ้นกรรม ต่อกันและกัน นับแต่บัดนี้ ตราบจนถึงพระนิพพาน ขอให้เราท่านทั้งหลาย ที่อยู่พร้อมหน้ากันในที่นี้ ตลอดจนพ่อซื้อแม่ซื้อ พ่อเกิดแม่เกิด พรหมเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทราบว่า บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ให้อโหสิกรรม แก่กันและกันแล้วจะไม่เอาการกระทำทั้งหลายในอดีต มาเป็นเหตุ ทำร้าย ทำลาย หรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อีกต่อไป ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอโมทนาความดี กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล พระสยามเทวาธิราช และคณะ ทุกๆพระองค์ ที่โปรดเมตตากรุณา เสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการให้อโหสิกรรม ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โมทนาสาธุ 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 ด้วยอานิสงส์ แห่งการให้อโหสิกรรมนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ของข้าพเจ้า จงกรุณา ให้อโหสิกรรม แก่ข้าพระพุทธเจ้า โดยง่ายเถิน โมทนาสาธุ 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 ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิ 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 ขอให้วิบากกรรมชั่ว และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง จงยุติการส่งผล ขอให้วิบากกรรมชั่ว และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง จงยุติการส่งผล ขอให้วิบากกรรมชั่ว และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง จงยุติการส่งผล ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง จงส่งผลสำเร็จ ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง จงส่งผลสำเร็จ ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง จงส่งผลสำเร็จ โมทนาสาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมด้วยพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์สรรพวิญญาณ สรรพเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จ มรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลัน เทิน สา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิ ขออโหสิ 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 ให้อโหสิ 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 ขออโหสิ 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 ให้อโหสิ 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 สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ เต็มใจไหม ถามครั้งที่สองครับเต็มใจไหม ถามครั้งที่สามครับเต็มใจไหม สุดหัวใจ ครับหันไปขอบคุณทุกคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนให้อโหสิกรรมแก่เราแล้ว ทุกคนได้ให้แก่เราเราก็ได้ให้แก่เขาต่างคนต่างให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเป็นอัตโนมัติเป็นบุญเหลือเกิน ครับ น้องๆขอบคุณมากนะที่ได้มาให้อโหสิถ้าหลวงพี่มีเวรมีกรรมกับน้องๆหลวงพี่ก็รอดน้องๆแล้ว <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวรับพรครับรับพรก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้ให้ทานแล้วเราได้ประกาศอโหสิกรรมเป็นอภัยทานแล้วแล้วเราก็ได้ใช้เวลาที่นี่ถึง3วันในการให้ธรรมทานกับตัวเราเองฉะนั้นบุญเกิดขึ้นมากมายเพียงใดขอให้เราแผ่บุญนั้นไปให้ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มีส่วนในบุญกุศลของพวกเรานะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุดาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสเพเตโรคาสเพเตพยาสเพเตอันตรายาสเพเตอุปัตถวาสเพเตทุนนิมิตาสเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก ยัสวโกพลวัตโกวันวัตโกสุรโกโหตุสัพพดาทุกโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนการตรายาปีมนัสสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิริภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรัคันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรัคันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรัคันตุสัพพเดวตาสัพพสังฆาริยสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุก็เป็นอันสมบูรณ์นะครับสำหรับท่านที่จะต้องเดินทางมีท่านหนึ่งจะต้องเดินทางตอน 5 โมงนะครับใช่ไหมนะครับก็เตรียมตัวเดินทางได้นะครับส่วนเนื้อหาส่วนอื่นๆเดี๋ยวตามดูในทูบตามดูในคลิปนะครับตามดูใน Facebook นะถึงเดี๋ยวเราจะคุยต่อสำหรับท่านที่ยังมีเวลาก็ไปอีกสักตอนหนึ่ง คิดว่า เอาเรื่อง นั้นดีกว่าประมวลธรรมเนาะนะครับเรื่องสำคัญ จะได้ตรวจสอบคุณภาพได้ว่าเราจะ ในท่านที่จะกลับไปแล้วยังอยู่หรือเปล่าที่ว่าจะ 5 โมง คนไหน อ๋อหลายคนเหรอ มา5คนนะครับ งั้นก็ถ้าใครอยู่เดี๋ยวสอนต่อเดี๋ยวก็เอาอย่างนี้แนะนำตัวเองก่อนไม่รู้ใครเป็นใครมานั่งกันอยู่เนี้ยก็มาแสดงความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับ ก็เชิญเลยครับมาข้างหน้า ตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดการถ่ายทอดแค่นี้ก่อนเนาะนะครับจะได้ไม่ต้องเป็น Public มากเกินไป <laughs> ใครอยู่หน้ามาเลยน้องหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยมาก่อนเอาที่นี่เป็น ท่านผู้มีเกียรติมาแนะนำตัวเองตรงนี้